สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวการเล่น Pocket M U ให้ดูนะครับ แบบง่ายๆเลยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในหน้าจอของการเลือกตัวละครนะครับ ซึ่งของผมก็ใช้ ไอ ดี เดียวกับ Facebook นะครับ ผมสร้างตัวให้ดูเลยดีกว่า นี่ครับ เราสามารถสร้างได้ สาม ตัวนะครับ โอ้โห อาชีพก็จะเป็นที่คุ้นเคยกันอย่างดีเลยนะครับ ก็มี สาม อาชีพนะครับ มี Dark Knight Dark Wizard แล้วก็ Elf นะครับ วันนี้ผมจะเล่น Dark Knight แล้วกันครับ ผมขอตั้งชื่อก่อนครับ อ่า ซึ่งการเล่นนะครับก็อย่างแรกเลย เราก็จะได้รับของรางวัลนะครับ อันนี้ Devil อ๋อ อันนี้ก็รับ item อีกแล้ว หลักๆก็จะมีนะครับ เป็นหลอดเลือดนะครับ โชว์อยู่ด้านบนนะครับ เป็นหลอดเลือด หลอด mana หลอด อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็มีเงิน เรามีเงินเท่าไหร่ มีร้านค้า อันนี้เป็นของ shop นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น อันนี้ก็จะเอาไว้อัพ status นะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของเรานะครับ เขาก็ให้ขวานมาเลยนะครับ ให้ขวานมาหนึ่งอันให้ Devil มาก็ใส่ไปเลย โอเค นี่เป็นช่องของ skill นะครับ ซึ่งเราต้องเก็บเลเวลก่อนนะครับ เราถึงจะมี skill ใช้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเลเวลหนึ่ง ส่วนเกมนี้ครับก็ต้อง การอัพเลเวลก็ต้องทำ quest นะครับ นี่นะครับ กดอยู่ปุ่มเดียวเลย การอัพ status นะครับก็ เราสามารถคลิกอัพเองก็ได้นะครับ เลื่อนเอาว่าจะอัพเท่าไหร่ หรือว่าสำหรับคนที่กลัวจะอัพผิดนะครับ ก็นี่เลย นี่ อันนี้เขาจะอัพให้เราครับ ไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยจะอัพผิด หรือว่ากลัวจะไม่ถูกใจก็อัพเองดีกว่านะครับ นี่ อันนี้เขาจะให้เราตีแมงมุมครับ นี่เราก็ต้องรอหลอดเขียวเต็มนะครับ เราถึงจะตีได้ที โชว์ เก็บทั้งหมด นี่ครับ quest เราก็จะเสร็จแล้วก็ finish โอ้โห นี่ครับ มี skill มาให้เรียนแล้วนะครับ เราก็กดเรียนไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Pocket M U นะครับ เล่นไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ แค่ทำ quest เก็บ level อัพ skill นะครับ ตี monster ไปเรื่อยๆครับ เท่านี้เพื่อนๆก็สามารถสนุกกับเกม Pocket M U ได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ